มาลาดวงดอกไม้ ตกแต่งไว้ เป็นใบ สี วันนี้ เป็นวันดี จึงได้มี การมงคลจึง ได้มี การมงคล
โอ้โหครับ เอฟ ซี นักข่าวหลายสำนักมากๆครับนี่ อ๋อนักข่าวครับนี่เดี๋ยวครับ เอฟ ซี ครับ อ่า ครับ
โทรบอกให้เขามาสืบสวนด่วนเลย
นี่ครับ นักข่าวครับ
ประสานเด้อประสานเด้อ
แน่ใส่ครับลุงพล ลูกสาวพราหมณ์ ลูกลูกสาวกันนะ ลูกสาวพราหมณ์ ลูกสาวพราหมณ์อ๋อ พราหมณ์หลวง
อ๋อ
ความน่ารักมากมาก
ลูกสาวพามเจ้าหูจักว่าพามมาจะใส่อีกบัดเนี่ย
ใช่ใช่
เจ้าคือมาถามลุงพลเดี๋ยวเดี๋ยวมันแล้วโลด
ผม
ฮะ
ผมพราหมณ์ที่เขามาทำพิธีนี่ไง พราหมณ์ที่คนเขามาทำพิธีนี่
โอ้เจ้าถามลุงพลว่าใครวะเถอะ
อ่าครับ
ลุงพลบอกว่า
ลูกพราหมณ์
ลูกลูกลูกสาวพาม
สาวพราหมณ์
แม่นได้ล่ะหน้าตาพ่อกับลูกคือกันเนาะ
อืม
เออ โอ้ดู เอฟซีดู
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ครับท่านผู้ชมดูข้างหลังครับนี่
ข้างหลังครับก็คือเบื้องหลังนะครับ
อ๋อดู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 ข้างหลังครับนี่โอ้โห
ของงานนี้ท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนฝรั่ง
โอ้คนไทยฝรั่งเนาะ
ครับ
เอาเอาผู้ใดดำๆนะ
ผู้ใดอ่ะ
เฮ้ยมองรูปอ่ะ
ผมรู้ <laughs> เจ้าไปว่าบาปมันหลาย
โอ้มันดำหมดเลย โอ
ผู้ใดรอรอกับว่าได้ที่ล่ะ
้ เออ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  โอ้ล่ะอ่า
เอาไม่ยังนี่
เอา
เครื่องบิน
นี่ยังนี่
เครื่องมีเครื่องบิน
โอ้เครื่องบินโอ้มีเครื่องบินด้วยครับ เอฟ ซี ครับอ่า
มีเครื่องบิน
อ่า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  นี่ครับโอ้โห
นี่ท่านหลวงหลวงพ่อมาแล้วหลวงพ่ออะไรนะ
ฮะ
หลวงพ่ออะไรนะ
ไหน จะหู้อยู่บ่
คนที่พนายเหรียญผมเนี่ย หลวงหลวงพ่อ
หลวงพ่อยัง
หลวงพ่ออะไรพี่ต่อหลวงพ่ออะไรไม่รู้
หลวงพ่ออะไร
ข้างหลัง จำไม่ได้ แกเคยเจอเอเชียนน่ะ ปู่มาจาก อ๋อ จำได้ว่า ผมได้เหรียญท่านอยู่ครับ
อืม
ครับ ครับท่านผู้ชม
ครับ
คุยกับท่านอยู่ นี่ก็คือบรรบรรยากาศ
โอ้
ไม่แน่ใจวันนี้ก็บอกว่านางรำเกือบพันท่านนะครับทั้งหมดเกือบพันคน ครับท่าน ทุกท่านนะครับที่มาขอพรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นศาลพระพรหมก็ดีตายายก็ดีนะครับจะมาขอพรองค์พรหมนะครับ พระพักตร์ที่หนึ่งนะครับก็จะโดดเด่นในเรื่องของการงานนะครับการเรียนการสอบหรือว่าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับให้มาขอพรนะครับพระพักตร์ที่หนึ่งพระพักตร์ที่สองจะโดดเด่นในเรื่องของที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์นะครับบ้านที่ดินคอนโดต่างๆรวมถึงรถยนต์ทั้งหนี้สินนะครับมาขอพรให้หมดหนี้ทวีสินนะครับพระพักตร์ที่สามนะครับก็จะโดดเด่นในเรื่องของสุขภาพชีวิตครอบครัวนะครับความรักหรือว่าสัญญาอะไรต่างๆแล้วก็เกี่ยวกับหุ้นส่วนด้วยนะครับส่วนพระพักตร์ที่สี่นะครับก็จะโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภนะครับพระพักตร์ที่สี่นะครับจะโดดเด่นในเรื่องโชคลาภอยากได้เลขนะครับฮานอยก็ดีลาวพัฒนาก็ดีนะครับหรือรัฐบาลก็ดีนะครับก็มาขอพระพักตร์ที่สี่นะครับแล้วก็จะได้สิ่งที่ได้มาโดยบังเอิญนะครับเช่นออเดอร์สินค้าใหญ่ๆแม้กระทั่งเรื่องบุตรนะครับเรื่องบุตรนะครับไม่ว่าจะเป็นบุตรหญิงบุตรชายนะครับก็มาขอได้นะครับนะครับ เบิกเนตรพญานาคทั้งแปดพระองค์รวมถึงในการบวงสรวงสมโภชนะครับหรือว่า บวงสรวงประจำปีนะครับในการครบรอบหนึ่งปีขององค์ปู่ปาริจิตนาคราชใน ช่วงเย็นนี้ค่ำเย็นนี้นะครับก็ขอทุกท่านนะครับโดยพร้อมเพรียงกันนะครับได้ด้านหน้าประรำพิธีนะครับเดี๋ยวส่วนช่วงนี้นะครับผมก็ขอ ใช้เสียงเพียงเท่านี้นะครับก็มอบ เสียงนี้ให้กับทาง โฆษกนะครับผู้ประกาศในงานลำดับต่างๆนะครับก็ขอเรียนเชิญเลยครับ
มีอย่างจะมาสัมผัสอย่างอยู่นี่
นี่เฮือหูดังป้าแตนออกแล้วมาเนี่ยมาให้กำลังใจลุงพลป้าแตนนะครับเนาะ เพลงก็ไม่มาสักทีท่านผู้ชม
รอเพลง
โอ้
โอ้
อ่าประกาศ ประกาศเพลงหน่อยเร็วครับ ท่านผู้ชมนะครับเรามาดูกันนะครับว่าปีนี้นะครับปีนี้ไม่เหมือนปีที่แล้ว
นางรำกำลังเยอะหมดแล้วเนี่ยนะ <laughs> นะ
ปีนี้ไม่เหมือนปีที่แล้วเขาจะรำกันแบบไหนถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเพลงขึ้นท่านผู้ชมดูพร้อมๆกันนะครับเนาะทั่วประเทศนะครับ
อ่ะครับก็เจ้าหน้าที่บรมครูเครื่องไฟ
นางรำล้น ล้นไปถึงถนนท่านผู้ชมดูเอาเองกันแล้วกันเด้อนี่
นะครับ ได้เปิดเพลงนะครับตามขั้นตอนได้เลยนะครับตอนนี้คณะนางรำจะได้ทำการรำแล้วครับขอเรียนเชิญครับ
แม่นบอกเลยเพื่อนนี่
เขาเปิดพิษ
เขาเปิดพีทบอก
จะเปิดเพลงนี้ก็จะล้ำกันท่าใดแล้วตัวเอง
เออไปบ่ได้บ่
ไม่ได้เพลงแนวเดียวกันเนาะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ทวยเทพเทวา ให้มา บันดล
ท่านเอ๋ยมือปนมนอละแม่นย่อวายบูซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านละละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเด้อสู่คนละสู่คนเฮาเด้อ
ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอแม่นกราบกลมขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ
กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไรโรคโรคา ท่านเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตุ้มดงหลวงนันทานมกดาหารนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย
เจ้าเอ๋ยรัตนานอผู้ลำรองแต่งกลอนนอเจ้าไหวปูขอกุศลนอแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำใสทำผู้เอ๋ย